ครับสวัสดีครับพี่น้องครับกลับมาพ้อกันอีกแล้วนะครับกับช่องชาปัญญาฟาร์ม Channel นะครับช่องวิถีของคนเลี้ยงวัวนะครับมื้อนี้กับพาพี่พาน้องมาอยู่กับบรรยากาศยามเช้านะครับ ของงัวชาปัญญาฟาร์มนะครับตอนนี้ก็ 6:15 นาทีโดยประมาณนะครับพี่น้องครับก็สังเกต อาการของงัวนะครับตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับรวมถึง มาหอดยามเช้านี้นะครับเมื่อคืนฝนก็ตกนะครับพี่น้องแต่สิ่งที่ มันเจอในคอกนะครับเมื่อวานยังมาแรงยุ่งบ่ทันได้มีพ่อปานใดนะครับพี่น้องครับก็เลย ยังบ่ได้ จัดการดอกครับพี่น้องครับฝนตกชุกก็จริงนะครับแต่แห่งยุ่งกับเขาก็เป็นยุ่งน้อยๆนะครับบ่ทันได้พ่อสิ สร้างความรำคาญแก่วัวนะครับมันก็บ่ได้หลายนะครับมันหนังอยู่คอกยุ่งก็บ่ได้กัดผมพ่อหาโต10โตนะครับก็มีกัดอยู่โตหนึ่ง2โตประมาณนี้นะครับถือว่ายุงยังไม่เยอะนะครับแต่พี่น้องบัดพ่อมายามมื้อเช้านะครับกับปรากฏว่า แมงวันนะครับพี่น้องครับแมงวันรู้สึกว่ามันสิหลายนะครับตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับเห็นอาการของวัวนะครับคือ งัวกินกับเทิงกินเทิงสิดนะครับเทิงเตะขาเตะท้องนะครับเทิงหูสะบัดหัวสะบัดหางฟาดนะครับเพื่อไล่แมลงนะครับแล้วมันก็เป็น ทั้งแมลงรบกวนวัวนะครับให้งัวรำคาญนะครับพี่น้องครับ เบิ่งในยามมื้อเช้ากับแมงวันค่อนข้างที่สิหลายนะครับเฮาก็จำเป็นที่จะต้อง กำจัดนะครับจัดการนะครับให้ งัวได้ มีความรำคาญน้อยลงนะครับเพราะว่ามันบ่ค่อยรำคาญมันก็สิกินดี นอนดีนะครับยามกินก็สิกินโดยที่บ่ค่อยมีแมงกวนนะครับมันก็สิบ่ได้หนหวยนะครับยามนอนเว้นมันก็สิบ่ได้หนหวยอีกคือกันนะครับแมงวันจอหูจอตานะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ แมลงวัน พวกเนี่ยมันก็สิเป็นพาหะนำโรคต่างๆนะครับ บ่ว่าสิเป็นพวก lumpy skin บ่ว่าสิเป็นพวกปากเท้าเปื่อยก็แล้วแต่นะครับคือ ถ้าเราไม่ได้ใส่ใจนะครับเฮาปล่อยไปหลายๆนะครับมันอาจจะนะครับ นำพาเชื้อโรคเหล่านี้มาก็ได้นะครับแต่ที่แน่ๆเลยคือมันสร้างความรำคาญให้แก่วัวของเรานะครับพี่น้อง แม่นกินหลายๆนอนบ่อิ่มนอนบ่หลับมาหนหวยแต่นำแมงวันนะครับงัวเฮาก็สิบ่อ้วน ท้วนสมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้นมื้อนี้เฮาก็สิจัดการให้ในช่วงเช้านะครับก่อนเฮาสิปล่อยงัวออกจากคอกนะครับก็เดี๋ยวฉีดพ่น ยานะครับกำจัด แมลงรบกวนเหล่านี้นะครับเฮาใส่รอบนี้เฮาใส่ ไซพัด250 EC นะครับ แต่ไซพัดเนี่ย มันสิใส่ยากสำหรับผมน้อยหนึ่งนะครับตั้งแต่ ฝามันสิเปิดยากนะครับแล้วก็พอเปิดมันสิมีฝาครอบเกลียวนะครับ มันเป็นฝาครอบอลูมิเนียมนะครับอันนี้ก็ต้องค่อยๆแงะค่อยๆเปิดออกได้นะครับพอเปิด อันนั้นออกแล้วมาเหลือฝาขาวๆเกลียวเนี่ยครับอันนี้ก็สิเปิดยากแห้งตืมเลยนะครับผมก็ไปนั่งขึ้นอยู่ต่างโดนนะครับเอามือหมุนยังไงก็บ่ออกนะครับพอสุดท้าย คีมครับพี่น้องครับคีมกระหนีบกระหมุนออกง่ายนะครับพี่น้องครับสำหรับผู้ที่มีปัญหากับการเปิดฝาใส่พัดนะครับก็ใส่คีมนะครับพี่น้องแต่ผมก็สิใส่อยู่2ตัวนะครับทั้งใส่พัด250 EC กับ เดลท็อก250 Plus นะครับ มันก็สิ เปลี่ยนใส่กันไปนะครับเพราะว่า หาใส่แต่อันเดียวยันแมงวันมันดื้อยานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นการพ่น ยา ก็ เบิ่งตาม ว่ามันมีแมลงรบกวนมียุงบ่มีเห็บบ่นะครับคอกผมเนี่ยบ่มีเห็บนะครับบ่มีเห็บบ่มีหมัดนะครับแต่แมงวันมันก็สิมาตามฤดูกาลของมันนั่นแหละครับแล้วก็ ยุงก็สิค่อยๆทยอยมาหลังจากที่มันมีน้ำขังตาม ท้องร่องตาม กระบะตาม ใบไม้ตามหญ้านะครับเดี๋ยวยุงมันก็สินำมาอีกนะครับการใส่ฉีดพ่นนะครับเดี๋ยวเราก็สิฉีด เช้านี้แล้วก็ฉีด ยามแลงอีกทีหนึ่งนะครับก็สิเว้นวรรคห่างสัก3วัน5วันนะครับแต่แห่งช่วงที่เราอยากจะกำจัดมันจริงๆเลยก็ อาจสิเป็นเช้าแลง พักมือหนึ่งกับไปเช้าแลงใหม่นะครับเพื่อลดจำนวนปริมาณของ แมลงวันนะครับหมู่นี่มันยาหมู่นี่มันกะไม่เป็นพิษต่อสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนะครับแต่ข้อควรระวังก็อย่าให้เข้าตาวัวนะครับอย่าให้เข้าตาเจ้าของนะครับคันฉีดพ่นใส่ตัวงัวได้กะฉีดนะครับพี่น้องครับแต่แห่งคันงัวผมเนี่ยมันก็สิบ่ค่อยให้ฉีดนะครับแค่ถือกระป๋องเข้าไปมันก็ อยากสิหนีแล้วนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นผมใช้กระป๋องปั๊มนะครับเพราะว่าใน EP ก่อนๆเคย ซื้อของเหรียญมาเป็นปืนฉีดนะครับ มันใช้ยากนะครับพี่น้องครับแล้วแถมแบตเตอรี่ก็ไม่คงทนนะครับเอาว่าได้แบตเตอรี่มา2อันล่าสุดกับแบตเตอรี่ที่เขาแถมมาอันนึงกับแบตเตอรี่กับตัวเครื่องมาก็ห้างเรียบร้อยแล้วนะครับห้างเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วย่ามใส่มันก็ใส่ยากนะครับมันต้องเอาสายไปจุ่มในกระคุต้องถือคุถังมือหนึ่งต้องถือปืนฉีดมือหนึ่งนะครับอันมูแนวเขาใส่ล่างรถนะครับก็ถือว่า เอามาทดลองใส่นะครับแต่มันใส่ได้ดีที่สุดคือตอนเขาฉีดพ่นในตัวงัวนะครับหมายว่ามันพ่นได้ไกลนะครับเขาอยู่ไกลๆงัวเขาก็ฉีดพ่นใส่ตัวงัวได้แต่แห่งกระป๋องมูนี่ก็ มันใช้ง่าย นะครับใส่ง่ายแต่แห่งมันพ่นตัวบ่ได้ไกลหลายนะครับคันพ่นใส่ตัวงัวมันก็ลำบากแน่นะครับเพราะว่าการไม่ถือเข้าไปงัวผมก็แล่นแตกเลยแหละครับครับพี่น้องเดี๋ยวเราก็ผสม น้ำ กับยาแล้วก็เอาไปพ่นในคอกเลยนะครับการผสมกะเอาครับพี่น้องครับมัน5 ซีซีประมาณนี้นะครับต่อน้ำกระป๋องหนึ่งนะครับก็ เดี๋ยวเราไปพ่นในคอกเลยครับ ตัวเราเองก็ต้องมีอุปกรณ์นะครับเพราะว่าเขาตาง่วงง่วงกับแสบนะครับ คันเขาตาง่วงง่วงเขาเอาน้ำมาล้างหน้าเองก็ได้นะครับมันก็น้ำตาไหลแหละครับคันมันแสบตานะครับเรื่องนี้กับแมงวันกับตอมนะครับเราก็ต้องมีแมสนะครับมีแว่นตานะครับเขาตาเข้ากับสีแสบคือกันนั่นแหละครับพี่น้อง ครับพี่น้องก็ พยายามนะครับสังเกต งัวเฮานำนะครับว่ามันมีแมลงรบกวนหรือไม่นะครับเพราะว่า มันรำคาญแก่งัวอีหลีนะครับยามกินงัวกินหญ้านะครับพอกินแล้วเขารำคาญอยากไล่แมงนะครับก็สิกินหญ้าแล้วก็คาบหญ้าซิดสะบัดนะครับเพื่อสิไล่แมงนะครับหญ้ามาให้ก็สะบัดแล้วก็เหี่ยออกตกพื้นตกหยังงัวก็บ่กินนะครับมัน ก็หลายๆอย่างนะครับรวมถึงว่าถ้าแมลงรบกวนเหล่านี้เนี่ยแม่นบ่มีได้นำพาโรคระบาดมานะครับแต่มันก็สิมีแมงวันหมู่หนึ่งนะครับหมู่นั้นเนี่ย มันฝัง โตหมุนยุบเข้าไปในขนงัวก็มีนะครับผมก็บ่รู้ว่ามันไปกินอีหยังนะครับพี่น้องครับแต่มันคันมันหลายๆเนี่ยมันฝังเข้าไปในขนงัวคือจังเห็บนี่เนาะครับผมที่แรกผมก็ว่าเป็นเห็บตินะครับบัดไปเบิ่งเอ้ามันบ่แม่นนะครับมันแม่นแมงวันนะครับผมบ่รู้ว่ามันไป กัด ผิวหนังงัวกินดูดกินน้ำเลี้ยงหรือจังใดก็บ่จักนะครับอันหมู่นั่นแหละครับพี่น้องมันสิเป็นอันตรายนะครับต่องัวเฮานะครับแม่นบ่ได้นำพาโรคระบาดมามันก็สิเฮ็ดให้งัวเฮา เป็นตุ่มน้ำโตนั่นแหละครับพี่น้องครับ บางเทื่อมันก็บ่ได้เป็นโรคนะครับแต่แห่ง แมงจ๋อ มันก็ เป็นตุ่มนะครับเฮ็ดให้งัวเกิดความรำคาญนะครับเฮาผู้เลี้ยงก็บ่สบายใจนำนะครับเพราะฉะนั้นก็ควรที่จะหมั่นนะครับตรวจสอบ สังเกตอาการของวัวนะครับสังเกตในคอกของเฮานะครับว่ามันมีแมลงรบกวนบ่นะครับวิธีการพ่นก็คันพ่นใส่ตัวงัวได้ก็พ่นใส่ตัวงัวนะครับงัวเขาก็สิแมงวันก็สิบ่ตอมทั้งวันนะครับแล้วก็ถ้าพ่นใส่บ่ได้ในคอกเฮาก็จำเป็นที่จะต้อง พ่นบริเวณพื้นคอกให้ทั่วนะครับ เพราะว่าแมงวันก็สิไปไข่นำพื้นคอกนะครับไข่ใส่ขี้เปียกแน่นะครับ พวกแมง หัว ส้มๆนะครับหมู่นั่นก็ตอมงัวคือกันนะครับรวมถึง แมง ตัวน้อยๆคล้ายๆแมงมีนะครับแต่บ่แม่นแมงมีนะครับมันก็สิตอมนำหนอกนำหัวงัวนะครับรวมถึง มันก็สิมาตอมฮอดคนพู้นล่ะครับพี่น้องครับเอาว่า ในหัวคลิปวิดีโอนะครับ ก็สิสังเกตนะครับว่าพอผมเข้าคอกมางัวก็สิย่างหานะครับย่างหาย้อนเขาอยากให้พัดให้วี่ให้นะครับพี่น้องครับคันแม่นเขาเว้าได้เขาก็สิบอกว่า จัดการแมงวันให้แน่นะครับจัดการแมงให้แน่นะครับรำคาญหลายนะครับพี่น้องครับครับก็เป็นEP สั้นๆนะครับพ่อได้พ่อพี่พ่อน้องนะครับการเลี้ยงวัวไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ก็ไม่ได้ยากเกินกว่าที่เราจะเลี้ยงได้นะครับพี่น้องครับการเลี้ยงงัวให้อ้วนสมบูรณ์ก็จำง่ายๆนะครับหลัก 4D นะครับ1พันธุ์ดีนะครับ2หญ้าดีอาหารดีนะครับ3พักผ่อนนอนหลับดีนะครับ4ดูแลบำรุงรักษาดีนะครับอันนี้ก็อยู่ในข้อ4นะครับดูแลบำรุงรักษานะครับก็ดูแลงัวให้เขา ปลอดจากแมลงรบกวนนะครับพี่น้องสำหรับ EP นี้ขอลาพี่ลาน้องไปซะก่อนนะครับคอกของพี่น้องใส่ ยากำจัดแมลงรบกวนเหล่านี้ใส่ยี่ห้อใดก็คอมเมนต์ทักทายกันเข้ามาได้นะครับใส่แล้วได้ผลดีบ่นะครับของชาวปัญญาฟาร์มเฮาก็ใส่อยู่2ตัวนะครับใส่พัด250 Easy กับเดียวทอง25 Plus นะครับเพราะว่า มันหาซื้อได้2ตัวนี้นะครับพี่น้องครับครับ EP นี้ลาพี่ลาน้องไปซะก่อนนะครับไว้พบกันใน EP ต่อๆไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ครับปัญญาฟาร์ม